ร้อยชั่งพันตำลึง ร้านกาแฟสดของอำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ตั้งอยู่ถนนเรณูนครธาตุพนม สถานที่ดื่มชากาแฟที่ได้รับความนิยมของนักดื่ม มีบรรยากาศของสวนดอกไม้ร่มรื่น ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ เขียวขจี อากาศถ่ายเทดี และอาคารห้องแอร์เย็นฉ่ำบรรยากาศภายในร้านตกแต่งสวยงาม อันบ่งบอกถึงรสนิยมของเจ้าของร้าน มีมุมถ่ายรูปสวยๆ นั่งสบายๆ เมนูเด็ดนอกจากกาแฟสดแล้ว ยังมีน้ำผลไม้อะโวคาโด ปั่นนมสด ที่คัดสรรอะโวคาโดคุณภาพ รสชาติดี อร่อย เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากนั้นยังมีน้ำทุเรียนปั่นนมสด ลองสักครั้งแล้วจะติดใจ หลายคนมาแล้วต้องมาอีก ร้านกาแฟร้อยชั่งพันตำลึง อำเภอเรณูนคร เหมาะสำหรับแวะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ จิบกาแฟ ดื่มน้ำผลไม้ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ญาติสนิทมิตรสหาย นั่งพูดคุยกัน ในบรรยากาศที่ท่านต้องชอบ สำหรับสุภาพสตรีร้อยชั่งพันตำลึง มีมุมผ้าพื้นเมืองเรณูนคร ผ้าย้อมคราม ให้ท่านได้ทดลองสวมใส่ และเป็นของฝากของที่ระลึกจากเมืองเรณูนคร เดินทางมาอำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม สักการะองค์พระธาตุเรณูแล้ว อย่าลืม แวะมาพักผ่อน ดื่มชากาแฟ น้ำผลไม้ เติมพลังให้ชีวิตให้ดื่มด่ำ แล้วค่อยเดินทางต่อ ร้อยชั่งพันตำลึง ร้านกาแฟสด อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม อีกหนึ่งความประทับใจ
D J Erwin.